พระโสดาบันก็มีอะไรก็มีสัญญาสาม พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีปฏิบัติสามข้อเหมือนกัน
รวมทั้ง
แต่ได้ว่าเคร่งเครียดต่างกัน
ในโอกาสนั้นด้วย
ข้อแรก
คำสอน
คือให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตของเราต้องตาย
เมื่อมีคำสอนอยู่แล้ว
แต่ว่าความตายนี่เราจะประมาทนะจึงจะคิดว่าวันนี้เวลานี้อายุยังน้อยยังไม่ตาย
สาขาวิชาสังโยชน์
หรือว่าอายุมากแล้วเราไม่ป่วยไข้ไม่สบายจะไม่ตาย
ส่วนที่สาม
ก็เป็นว่าจงนึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง
และปัญหานั้นโดยเฉพาะ
ความตายจะมีเมื่อไรกับเราก็ไม่ทราบเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็สร้างความดี
จะเป็น
สร้างความดีก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า
ก็ได้การ
สองยอมรับนับถือพระธรรม สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ พระสงฆ์ที่จำกัดจึงเป็นพระอริยสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์จริงๆไม่แน่นอนนักบางองค์แล้วก็แย่จริงๆนะ บางองค์ก็พอไปไหวใช่ไหม บางองค์ก็ไม่ไหว เมื่อโดนพระประเภทไม่ไหวเข้าเราไปยอมรับนับถือเข้าเราจะไปนรกกับท่านด้วย เอาแค่พระอริยสงฆ์ก็แล้วกัน
ราชชนนีถือเป็นญาติ
นี่เป็นประการที่สองประการที่สามสำคัญที่สุดก็คือศีล
พระองค์จึงทรง
พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
แล้วก็จะโดยเฉพาะศีลนี่มีความสำคัญมากเราอาจจะคิดว่าเราบกพร่อง
ความ ของประชา
ก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง
ทรงห่วงใยในการทำมาหาเลี้ยง
ในเมื่อเวลาก่อนจะหลับก็ทบทวนว่าตั้งแต่เช้าถึงเวลานี้
อย่างไร้ที่ห่าง
เราละเมิดศีลข้อใดบ้าง
และความเจริญก้าวหน้า
เห็นว่าบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งก็คิดต่อไปว่าต่อไปวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบกพร่อง
ทุกโอกาส
ถ้าทำอย่างนี้จริงๆไม่เกิน3 เดือน
นำมาเสนอต่อสาธารณ
ทุกคนจะสามารถทรงศีลห้าได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ด้วยพระองค์เอง ทรงพระราช
ถ้าทรงศีลห้าได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอารมณ์เวลานั้นก็ต้องการพระนิพพานเป็นที่ไป
และความเป็นอยู่ด้วย
เรียกอุปสมานุสติ
ทรงนำแพทย์
อารมณ์นี้ไม่ต้องฝึกให้นึกถึงว่า
โรงงานกม
ถ้าความจริงถ้า
และจะ
ละได้สามอย่างคือหนึ่งสักกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายต้องตาย
พระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติมาตลอด
สองละสงสัยคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
เป็นภาพ
แล้วก็มีศีลห้าบริสุทธิ์
พวกเราทั้งหลาย
อย่างนี้เป็นพระโสดาบันเต็ม
พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ที่เรียกว่าสัตตขัตตุง
อยู่ในความทรงจำรำลึก
เป็นพระโสดาบันอย่างหยาบ
ชีวิตจะหาไม่
อย่างหยาบที่หมายความว่าถ้าตายจากความเป็นคน
เจริญพระชนมายุ
ถ้าเราไม่พบพระพุทธเจ้าเทศนะ
จึงสมควรทุก
ก็ไปเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างก็ลงมาเป็นคน